โครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานประจำปี 2565 สำนักงานพลังงานจังหวัดลพบุรี ภูมิใจเสนอ การติดตามและประเมินผลการใช้งานเทคโนโลยีระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ แบบลากจูง ขนาด 3,060 วัตต์ 1. เทศบาลตำบลโพตลาดแก้ว ได้รับการสนับสนุนระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบลากจูง ขนาด 3,060 วัตต์ จำนวน 2 ระบบ จากงบประมาณกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน มีผู้ร่วมโครงการได้แก่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองโพ และวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรบ้านโพตลาดแก้ว ประโยชน์ที่ได้จากโครงการ กลุ่มสามารถลดการใช้พลังงานได้ 0.68 TOE ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 1,883.9 กิโลกรัมต่อปี และเกิดแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานในชุมชน 2. องค์การบริหารส่วนตำบลลำนาลาย ได้รับการสนับสนุนระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบลากจูง ขนาด 3,060 วัตต์ จำนวน 5 ระบบ ประโยชน์ที่ได้จากโครงการ กลุ่มสามารถลดการใช้พลังงานได้ 0.99 TOE ผลผลิตด้านพลังงานที่ประหยัดได้ 11,610.86 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี และเกิดแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานในชุมชน